ตำมักต้องแล้วทุกคน ปุยฝ้าย ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่หุ้ยซื้อมาว่าจะตำ ตำกระท้อนเด้อ ตำกระท้อนเด้อพี่น้อง
ทำสักอย่าง
ฮะ
มันสักอย่างมาเจอกันนานเลย
คิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกัน
อืม
โทรศัพท์ใหม่ก็เหรอ
อันเก่าแหละใส่ เคสใหม่
โอ้ยสู่หนูไม่ได้โทรศัพท์หนูเสียไปหลายเครื่องละ
อ้าว
วิโก้เครื่องแรกก็เสีย วิโก้วิโก้เครื่องนั่นก็โดนไอหมีหยุดไอหมีทำแตกพังเสียเจ๊งหมดเลย เลยได้เครื่องใหม่
ดีมีตังค์แล้ว
ไม่ได้ซื้อ ของฟรี
ของใคร
ของไอหมีนี่ไงวีโว่ งามีคนซื้อให้ไม่ต้องซื้อเลยแค่ไปเปลี่ยนนี่อย่างเดียว ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเบอร์ไปไปทำไอ้หน้าจอใหม่
อืมทุกคน
แล้วก็ไอ้นี่เน็ตใหม่แค่นั้นเองไปนี่ใหม่
เดี๋ยวจะตำ ตำมักต้องเด้อพี่น้อง
เลยหนูไม่ได้มีไอ้นี่เฮ้หนูเปลี่ยนใหม่หมด ได้เครื่องใหม่ฮ่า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 
ก็ดีได้เครื่องใหม่
แต่ไม่ต้องซื้อไง
อืม
แต่หนูไม่ได้มีเบอร์เอ้ยไม่ได้มีไอ้นี่เจ๊หรอก ไม่มีหรอกมั้งมีเปล่า
มันอยู่ในซิมป่ะล่ะถ้าอยู่ในซิมมันก็ยังเหลืออยู่ยังมี
ไม่เจ๊หนูเปลี่ยนซิมใหม่หมด
ซิมก็เปลี่ยน
โอ้นี่ไงนี่ไงมีอยู่ในเนี่ย <laughs> เนี่ยแค่นี้เองก็ละโหลไทยแล้วนี่ไง
อืม
แม่แต่เบอร์ตะมอดหนูต้องไปขอเบอร์ตะมอดใหม่เลย
เอาไว้สั่งลูกชิ้น
ไว้โทรให้ไอโทรหา เอ๊ะเดี๋ยว
อายเขามีเบอร์เหรอ
ไม่ไอหนูมีหนูมีไอ้นันไอเอ๊ะของไอ้อ้วนไง หนูมีเน็ตไอ้หนูมีไอ้แมสเอ้เฟซไอ้อ้วนไง อ้าวหนูว่าจะเข้าไอ้นี่ของเจ๊ เพราะหนูเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วหนูไม่มีเบอร์เอ้ยหนูไม่มีไอ้นี่ของใครไงมีเน็ตวันเจ๊หรอก หนูก็ใช้แต่เน็ตของหนูอะ
ถึงเปล่า ถึงเปล่า Wi-Fi อ่ะ
ของเจ๊นะ
เออ
เอ้ยของหนูอะนะ
เออ
ของหนูมีแค่เนี้ยเนี่ยมันหน่อยเดียวเอง รหัสอะไร รหัสผ่าน
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองสอง
นะ
สองสอง
สองสอง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกห้าสอง
หก
ห้าสอง
ห้าสอง
ศูนย์แปดศูนย์สองสองเก้าเก้า หกห้าสอง เบอร์ก็เบอร์นี่แหละ
โอเค
รหัสนี่ก็รหัสนี่
พอหนูไม่ได้ให้โทรหรอกเดี๋ยวมาขนาดหนูก็เล่นแต่เฟซ <laughs> หนูก็เล่นแต่เฟซอย่างเดียว นี่หนูมีเพื่อนในเฟซอยู่คนนึง ชื่อยิ้ม คนอื่นหนูขี้เกียจนั่น ถ้าถ้าหนูหาเขาไม่ได้หนูก็ให้เขาเลยเอาเอาหนูก็เอาของเขาของหนูเลยให้เขาหา <laughs> เขาบอกใครอยากเป็นเพื่อนหนูต้องต้องเอาของหนูหา
เออ
ต้องเอาต้องเอาเอเอเฟซของหนูหา
เดี๋ยวมันมองไม่เห็น
ไม่มันตัก ตัก แต่ตอนนี้เขาไปเรียนกันหนูเลยขี้เกียจเพราะเผื่อหนูมีแต่เผื่อหนูแต่ละคนยังเรียนยังเรียนมัธยมกันอยู่เลย
อ้าว ประถมหรือมัธยม
มัธยม มัธยม
ทำไมเขาเรียนช้าจังอ่ะ
มัน ก็อายุน้อยกว่าหนูอ่ะ
อ๋อ
ก็มันเป็นนักเขียนสมัยจะอายุแค่ประมาณสิบสี่สิบห้าเองอ่ะเพื่อนหนูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยตอนนี้เขาไปเรียนกัน เนี่ยคนเนี้ยเขาไปเรียนเดี๋ยว เนี่ยคนเนี้ยเขาไปเรียนเนี่ยเนี่ยน่าจะไปเรียนอยู่เนี่ยเนี่ยเขาดู story เขาเนี่ยมี story นี่ อ้า story ของยิมเอ๊ะ หนูเขียน
แม่งจะเปิดเพลงเจ๊เข้า YouTube เขาไม่มีเพลง
เดี๋ยว
เอาออกก่อน
เปล่าหรอกหนูหนูกดไอ้นี่ไว้ละสิหนูกดไอ้โทรนั่นไว้สิหนูก็เลยเดี๋ยวกดออก
ดูรูปเอง เออ
หนูกดเปิดเพลงให้แม่เขาสิ หนูกดเปิดเพลงตอนอยู่บ้านไงหนูเลยเดี๋ยวเอาออก
ตอนแรกว่าจะกลับเข้าพรรษาทีนี้ ทีนี้เลยเปลี่ยนแผนออกพรรษาเพราะว่าเขาจัดงานไง
อ๋อกลับบ้านน่ะนะ
เออ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวลงไป ก็อยู่ยาวเลยจนถึง อีตา ตะเม้ง ตะเม้งไปปิดทองนั่นแหละเจ๊จะกลับมา
อ๋อเขาไปปิดทองที่หนุบานเจ้นะ
เออเจ๊กลับตุลาแล้วก็อยู่ยาวเลยถึง
อ๋อ ไปตุลาแล้วแล้ว แล้วก็นูแล้วสิ
ก็เขาปิดทองตุลา
อ๋อปิดตุลา
เออ
ปิดทองฝังไอ้ฝังลูกนิมิตหรือปิดอะไร ใช่ เฮ้ยปกติเขาต้องปิดไอ้ช่วงนี้ไม่ใช่เหรอตรุษจีนไม่ใช่เหรอเจ๊
ไม่รู้เขาจัดกันตอนนั่น เขาสั่งมาบอกอะ
โอ้โหเล่นไปใช่ตั้งสองต้อง
เจ๊อัดคลิป
อ๋อ
เจ๊อัดคลิปจะตำกระท้อนให้เขาดู ตำกระท้อนก่อนเด้อ ตำกระท้อนให้ดูแล้วก็ตำกระท้อน วันนี้ไม่หิวส้มตำหรือแมงแมง
ฮะ
ไม่หิวส้มตำเหรอจ๊ะ
เพิ่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินกระท้อนมาอิ่มหนึ่ง
เหรอ
อืม
กระท้อนใคร
กระท้อนเหียเกรด ที่เหียเกรดมา ที่วัดก่อนหรือเปล่า
กินข้าวเพิ่งอิ่มไหมแมง
ว่า
เจ๊ก็กินข้าวเพิ่งอิ่ม
เหรอ
อืม ข้าวเพิ่งอิ่มเอง
โอ้ยนุกโอ้ยเจ๊เพิ่งกินข้าวเองนุกไปธุระเสร็จถึงละหลายรอบไปแล้ว
อืม ตำใส่ปลาร้าปลาแจ่วธรรมดาเลยแหละ ตำมา ตำพริกก่อน โอ้ยคันคอ สระผมมันโดนร้อนมันจะ เป็นหวัดเอาอีกกันเนี่ยต้องกินยาแก้แพ้อ่ะ อืม